ปาดน้ำหมอกจนว่ากล้าเปียกเบิดเนาะ สบายดีสบายดีตอนเช้าเด้อทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาววันลั่นทุ่งเด้อเนาะ มื้อนี้นะแดดแจ้งแปงโลกกะสองมื้อนะแดดค่อยว่าแล้วคันค่อยดำหน้านะมันต้องเป็นแบบนี้
ไอ้ดำน้ำมูกเขาคืออันคึมบ่
แม่นมื้อนี้เฮาจ้างทั้งคนลกคนดำเนาะคนลกนะได้อันเสาดำในบ้านนี่แหละ ญาติคนงานประแพงมาอีกแล้ว
บอกให้เล่าว่ามื้ออื่นนี่บ่ได้มาเด้อว่าลกเอาแน่สองผัวเมียน่ะวะ
คอยอัน
ไปทางใดห่วย ไปแถวนี้เนี่ยว่ะ
<laughs>
ซอยไปเบิดคู่หมองว่าให้เพิ่น
ที่ได้ปล่อยกันเลยแหละพี่น้องคนงานหน่อยญาติกันไปญาติกันมาแต่เราก็เปลี่ยนมือไปใหายอยู่เราไปโลกของปลาแพงนะสองมือเนาะแล้วก็ห้างกามาของสวรรค์เมื่อวานสวรรค์น่ะได้บานาดูมา แต่มือนี้บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าจะมาบ่เพราะเมื่อวานนี้เขาถือกาโปดแต่ว่าเสาดำมือนี้เราดวงดีดีได้มาเราก็ถือโลกง่ายอยู่ แท้ตานี่ซ่อนกระจกเบิ่งก่อนแล้วนี่หากขาวอันพอดเอ็นเพนอยู่เนาะ เพราะมันเป็นกาหน่อยเบิ่งติ หากมันก็บ่ทันได้ยาวได้หยังเลยแก่เต็มซาเล้งนะก็บ่ได้หนักแต่เก่านะโอ้ยแก่กาเต็มซาเล้งนะไปก็บ่อยากได้มันหนักหักกะ
มันหากมันงามอยู่ได้หากมันขาวมันอะไรอยู่
อีแม่เพิ่น คิดว่ากามันมีสีเหลืออะไรแหละเนาะก็คือตาได้โลกง่ายก็แม่นให้โลกไปเบิด ตานี่นะทุกคนจาก300ปีนี้โลกไปแล้ว400ยังบ่เบิดเบิ่งยังดอนอเจาะอยู่ในวางกลาง นี่ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคนดำนา ตูบหน่อยคอยหักของเฮา ส่วนสิพาไปเบิ่งคนงานดำนาเด้อเนาะ อันนี้คือโฟสลงเฟซแล้วค่ะเจ้ามาพี่น้องส่วนบ่ได้ไปนำหาหรอกบอกจำกลางบ้านใจ จ๊ะเอสบายดีสบายดี สบายดี <laughs> นี่ บ่ฮู้เจ้าลงไปดำน้ำเล่าติแหละ อันนี้คือคนดำนาทุกคนตอนนี้มาแล้ว คนในบ้านกลับมาแต่บ้านนาโมงแน่เนาะ มาผ่านทางเสาแสง 1 2 3 4 5 6 7 8 9คนตอนนี้ทางก็ได้คนงาน9คนเนาะ10ทางอีแม่ก็คือพาลงดำนาให้ใหญ่ก่อน ผู้ใดมาก็เอาเบิดจ้าหับบ่อันเนาะ คันใดคนหลายมือนี่กับมืออื่นก็คือสิเกือบแล้ว ยังก็คือสิยังหน่อยหนึ่งหั่นแหละ โอ้ปาร์ตี้นี่จะดำไว้ขนาดเนาะ สมเราอยากได้200-300อยู่เด้อผู้ ลูกไซหลาแม่ต้อนจ้าพุ่น น้องซ้ายอัน เบาสีฟอนหั่นน่ะ ดำนาไวมาก่อนหมู่อีก <laughs> คอยสิถ่ายคลิปให้แม่จะเบิ่ง โอ้มื้อนี้แม่ดีใจลูกซ้ายออกมาหาเงิน
เจ๊ต้อนเอ้ยลูกชายตื่นแต่เด็กมันเลย บ่าวป่ามาแต่เช้าคุณนะจ้า
มาดำนานะแม่ยายลุน
จ้าตัวลูกชายกูก็ไปดำหน้าแบบนั้นเนาะ
สิจองโตจนกว่าน้าสิแล้วเด้อปาร์ตี้ วันละ250 บาทเด้อทุกคนจ้างมื้อนี้เนาะแถวบ้านนี่มันก็มีคนจ้าง ส่วนหลายก็มีแต่200มันมีอยู่สองเจ้ามันมีคนในหมู่บ้านจ้าง250แล้วก็มีสวรรค์นี่เนาะ พาวอยากแล้ว ได้หลายไวก็แล้วไว ลูกค้าแม่ยายแสงคือยังบ่เห็นอยู่ บ้านนาพวกกับบ้านนาดูสิมาบ่บุ สายจะมาสายบ้านนาพวกนะ อ๋อ <laughs> บ้านนาดูมาสองคน สาวแดงบอกเจ้าบ่ล่ะ สาวแดงบอกบ่ อ๋อคิดว่ามาทางสาวแดงเห็นสาวแดงว่าสิบอกคนมาให้เด้อว่าซั่น มาเด้อดำนะพี่น้องมือแรกของปีเนาะ ดำมือแรกปุ๊บกะจ้างปั๊บพอซ้อนจ้างลกสองมือ ยาวยาวเผาอยากให้แล้วแล้วก็มี จ้างไถจ้างคาด <laughs> ซอยแห้งอีพอแน่เนาะอีตน หาลูกเคยบ่ได้ก็จ้างเอาตัว แห้งก็มีแต่ว่าสวรรค์ข้างโคกอยู่ผู้ใดก็ว่าจังซั่น ว่าแบบเจ็บเลยคอมเมนต์วันเนี่ย
มาไวๆ ลงมาดำนี่
แม่น้องเหมยจ้าลงมาแล้วมาเด้อน้องจ่อย มาเฮียนดำนาในคุณทรายเอ้ย มันยังฮอนมันยังไห้ใหญ่ว่าซั่นอุ้ยหลานผู้ใดสมาตีเป็นแท้
ชอบได้จังหน่อยสิเพศนี่ก็ดีฮอดนี่ดีแดดแล้วลงมาไว้ เขาหำสิม้อยมันยังสิบ่ใหญ่
เออเอาไปอันนั้นพังก่อนลูกจังไปเอามาเอาอีก อีหลาต้องคุดคุ้มพังเด้อ มื้อนี้นะจ้างซองบ่อนเด้อหาว่าลุงเลินว่าสิเซาจ้างแต่เราบอกว่าไผมาก็เอาบ่มาแล้วก็อย่าเพิ่นว่าขี้คร้านไปหานำคน ข่อยเกราคาเรา <laughs> ซุมเจ้าอย่ามาด่าข่อยเด้อข่อยอยากแล้ว คันแม่นได้คนอลีก็ดำสองมื้อคือสิแล้ว
ฮันเด้คนโลกะเราไปหาไผว่ามาลง
จากมันมาแต่บ้านน้องผือบ่จักเห็นขี่รถมาทางผู้
แม่นละ
คือว่าได้
อยากได้แล้วก็เก๋อยู่บ่จ้า
เนาะจากว่าแล้วหายวัน200-300ผู้จักให้คู่7 บาท คันช่วงที่หาคนยากนะเนาะหมู่พาเก๋กะเก๋คันจักแล้วคันใจเย็นก็บ่เป็นหยังพอดีว่าคันเขาสวรรค์แล้วสองมื้อกะหลังจากนั้นคนเขาก็ไปคือเก่าเนาะ
เราไปเรื่อยๆ แม่
แต่ว่าดำหน้าเฮาน่ะบ่ต้องห่วงเฮาบ่ได้คุมว่าดำที่เอากลางๆเท่านั้นได้แล้วดำรถ มาเด้อจ้า เดมาแล้วสอง อาจสิแม่น เฮ็ดนาให้ใหญ่ปีแรกพี่น้องมันสิงามบ่หรือสิจังใดก็ถาเบิ่งเนาะ แต่ว่าฝุ่นปุ๋ยนะคนลงมาหักน้ำไหลไปเบิด เว้ากันกับอีแม่ว่านาให้นี่น่ะอยากพากันปล่อยป่า แป๊บเดียวครึ่งแล้ว โอ้มันมีอยู่คนหนึ่งกำลังสิสุดให้แล้ว
โอ้ยยายต้อนหัวเอาไอ้แล้ววันเอ้ยเห็นชายมาเห็นเวีย
<laughs> แม่ต้อนเฮาลูกชายหลายจะมาดำนาแล้วนี่
ดีใจ
<laughs> สิบ่ให้อยู่ซื่อๆจนกว่าหน้าเฮาสิแล้ว นี่
จะบอกน้ำแรงแล้วโลกโทษ
อันนี้มีแต่ผู้บ่าวเลยจ้า เปิดขึ้นมามีแต่คนหล่อๆเลยเด้นี่นะทีมนี่ สามหนุ่มเรือทอง มาแต่6 โมงเช้า <laughs> หัวอ่อยๆอีกโอ้ดำหน้าไวขนาด สมพอเด้อแกงได้เมียผู้ <laughs> ใครแต่ว่าหน้าเท่านี้นะมันหน้าหายใหญ่เท่านี้มันบ่แข็ง มันพอฝุ่นพอหยังอีกอย่างเฮาเถิกไง ทางนั้นที่มังเห็น ตามคันแท้เนี่ยก็คือมีแต่เครื่องปลูกของพังพี่น้องมีแต่แนวกิน อันนี้สิเป็นหมักทั่วกำลังเป็นหมาก ผู้ หมักแตงก็กำลังเป็นหมากคือกันงามงาม งามโอดโอ ฮะ10 คนแล้ว11 คน คนที่มานอกเฮือนนี่คือกำลังได้10 คน11 12ทางอยู่เทิงกำลังนุ่งเครื่อง มาเรื่อยๆพี่น้องเนาะเดี๋ยวถาเบิ่งอีกคลิปหน้าพุ่นแหละ
ไปเอามาเลย บ่มีผัวบ่หัวมันยิ่งขึ้นเดียว
หัวในปาร์ตี้เว้าแน่
โอ้
<laughs> ต่อซ้อนน่ะสิได้ลงไปหาหิวกะใหญ่ไว้ก่อนสิตั้งกล้องมาทางปาร์ตี้เด้อ <laughs> ให้ท่านผู้ชมเบิ่งเจ้าเด้ <laughs> ผู้บ่าวดำนาพี่น้องเบิง ไว้คัก ปีนี้ไปดำจักมือแล้ว
ไป
หากะสีดำนี่
กระดำว่านสองมือ
อ๋อหากะดำแล้วสองมือมือนี้เป็นมือที่สามของปี
ที่สามลูกะ
โลกามือนี่
คือพาอันแจ้งบอกมือนะว่าเป็นโรคให้ครับ
ผู้คนงานมาอีกแล้วจ้ะ
มาโลกะ
<laughs> มาเท่าไรเอาเบิด แต่ว่ามันคุ้นๆดี
ตั้งกล้องเป็นดาราให้
โอเคได้
แท็กซี่ให้ว่าเอาไง บอกบ่เป็นเด้
ท่องในเด้อสุนเจ้า ไปหากระเจรถก่อน
นั่นแหละ
มีคนดูนะคะ
ภาคเองเลยพี่น้องเอ้ยมุ้ยผู้ภาคให้
ครับกระแจ้ป่ากันเลยเก่าขึ้นลายแต่
โอ้ยเตรียมแล้วเจ้านะบ่ได้พักหรอก
ง่วย ผมแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
โป๊บไปใช้เนาะ
ผมไปมองมันมีแห้งเลยผู้
เงินเขาก็หูอยู่โป๊บอยู่ใส่
ผมไปมองไทยเขาก็ดังง่ายอยู่แล้วเว้ย ธนาคารมันคือหลายแท้คนนี่ว่ะ มาดำหน้าเฮาได้ที่ดำมือละ300ว่ะ
เอาเลยนะ
หาเพ้นไว้ได้น่ะ
คอยสิไปดอก
เพ้นไว้ได้ล่ะเกี่ยวเขาแล้ว
เออเซ็นมาเซ็น เออ
ถ้าเขาบ่ข้างบ่ได้จ่ายแล้วบ่
เป็นอะไรใช่
โอ้ย มันบ่มีกินเด้
<laughs> มันก็ลุกแล้วเนาะ
ที่ไหนอีกบ่ เอ้ยคือบ่เลี้ยงลูกน้องกันลูกน้องตายเลยพอฮะ ไอ้กินสวยแท้ โอ้ มันจะแล้วได้บักนะฮะ
เออปะถึงโดนเหยียบสาย
พูดท่านว่า
ว่าใต้ทำกันฮักมือนี้ ง่าย
ปาดที่เราให้เราจ้า ตั้งไว้จนลืมไปหากระเจียเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งคนไถนาเด้อบัดทีนี้อู้มีแต่คนไวๆเลยมื้อนี้ จากที่นาสามไร่เฮ็ดเป็นไร่เดียวเนาะ คันวิทย์ไร่ใหญ่ก็คือมีแต่ไร่น้อยๆลัดหน้าลัดหลังกันก็คือสิแล้วไวอยู่ดอกพี่น้องนี่ มื้อนี้ก็ คาดหวังไว้ว่า อยากให้แล้วแถวนี้เนาะ โอ้ยให้แล้วก่อนแน่ หลักเพิ่นดำซองมือน่ะจนเครื่อง หมู่กะฮ้อนก้นละวะหมู่หน่อยคนเนาะ มื้อนี้หมู่ก็เลยหาหมู่มาดำซอย เซินแซบ แล้วทงนี่ติดต่อไปทงนั่นก็ได้เด้อ หน้าไก่กันเด้พี่น้องอันสิเป็นของปลาลี่อันน่ะเป็นของปลาแหล่ นุ่มๆน่ะลงตั้งแต่3 โมงเช้าผู้ว่าจัก ได้หลายให้แล้ว อันนี้คือเขามีแต่ขาดไว้ ขาดไว้ ถาคนเลย ผู้ไทยก็ไทย ผู้ขาดก็ขาดมีอยู่สองคนเนาะ อันนาบ่าวกับ นาบ่าวพัวเสาดำ ได้มาซอย มีแต่คนมาติดต่อ ถามว่าได้ผู้ไทยผู้ขาดนะบอกว่าสันได้แล้ววะ <laughs> ข่อยก็ย่านบ่ได้ข่อยก็ไปติดต่อไว้ตั้งแต่มื้อก่อน คนกำลังมาจ้า เดี๋ยวสิเรารับนับรวมให้ฟังว่าได้จากคนเนาะโลกาก็มาเพิ่มแล้วสาม นี่อันนี้คือผู้ช่วยนะคะเพิ่งตื่นนอน
โอ้ย
<laughs>
สบาย
อันนี้น้องหมวยเองค่ะโอ้ป้าโถ อันน้องจอย คนนี้เป็นเสียแล้ว คนนี้ไม่ทำงาน คนนี้มาคุมงานบอเมื่อวานนี่สิจ้างคนกาจักบาทข่อยกับบ่หัวซานี่นะ <laughs> อ่ะคุม <laughs> นั่งเผาพ่อเผาแม่ได้คนในเฮือนเฮ็ดเวียกเบิดแล้วพ่อเงินเลยเนาะทำ <laughs> โอเคจ้า คลิปนี้ก็คือสิได้ลาเลยเด้อเนาะขอบใจเบิดสู่คู่สู่คนที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้สวันเด้อพี่น้องจังไดก็ฝาก เป็นกำลังใจให้แล้วก็เบิ่งโฆษณาให้เด้อจ้า หาเงินจ้างดำนาเนาะไปแล้วสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อเนาะ